สวัสดี เอฟ ซี โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นมาสรุปผลงานช้างบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับ มาทีมคู่ของมิวอกับดาเกนแฮมครับคู่นี้มิวอก็ต่อไปที่ลูกครึ่งครับก็จบไปที่มิวอเอาชนะไปได้ในสกอร์สามประตูต่อศูนย์ก็อร่อยกันไปเต็มคำครับสำหรับตัวเดี่ยวของโทนี่ วันนี้โครงการบอลชุดของโทนี่ไม่ทำงานก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานหน้าช่อง YouTube กันก่อนนะครับ มาที่คู่ของโซเซดาดครับกับเบียร์เรอัลคู่นี้ก็จบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโซเซดาดก็ต่อไปที่ครึ่งควบลูกก็อร่อยกันไปครับคู่นี้แล้วก็มาคู่ของมิวอลกับดาเกนแฮมครับ คู่นี้มิวอลก็ต่อไปที่ราคาลูกครึ่งครับก็จบไปที่มิวอลเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ก็อร่อยกันไปเต็มคำครับคู่นี้แล้วก็คู่ของคอนยากับเฟเนบาเช่คู่นี้ก็เฟเนบาเช่ต่อไปที่ราคาหนึ่งลูกครับก็จบไปที่เฟเนเอาชนะไปในสกอร์สามประตูต่อสองก็เจ้ากันไปครับสำหรับคู่นี้ คู่ของปิซ่ากับคาราเรเช่ครับคู่นี้ก็ปิซ่าเจ้าบ้านต่อไปที่ครึ่งลูกก็จบไปที่เจ้าบ้านปิซ่าเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็อร่อยกันไปเต็มคำครับคู่นี้แล้วคู่ของเอลเดนเช่กับเออีบา เอลเดนเช่ก็ต่อไปที่ราคาปอปอครับก็จบไปที่ฝั่งเออีบาเอาชนะไปได้ในสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับก็อร่อยกันไปเต็มคำอีกแล้วครับคู่นี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมแบบนี้ก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ เอส ไอ บี วาย แล้วก็แปดสี่ตัวนะครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ เอส ไอ บี วาย แล้วก็แปดสี่ตัวเดี๋ยวเรามารับฟังทัศนะของวันนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ศูนย์ห้าครับเลเวอร์คูเซ่นลงเตะไปแล้วสิบหกนัดชนะสิบเสมอห้าแพ้หนึ่งได้สี่สิบเสียยี่สิบสามเก็บไปแล้วสามสิบห้าแต้มรั้งอันดับสองของลีกวิเลจอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไมนซ์ครับลงเตะไปสิบหกนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้สี่ได้สามสิบเสียยี่สิบเก็บไปแล้วยี่สิบแปดแต้มรั้งอันดับห้าของลีกวิเลจอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลเวอร์เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดเสมอสองแพ้หนึ่งได้ยี่สิบสองเสียสิบสามเก็บไปแล้วสิบเจ็ดแต้มกับวิลเลจอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนเก็บเจ็ดนัดก็เก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอสองแพ้หนึ่งได้สิบแปดเสียสิบเก็บไปแล้วสิบสี่แต้มวิลเลจอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่สิบนัดหลังสุดครับทางฝั่งของเลเวอร์เก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับทางไมนซ์ศูนย์ห้าไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ครับสองประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้ห้านัดจบสกอร์สูงไปสามนัดมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดรวดครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์ครับถึงถิ่นสามประตูต่อสองครับเก็บเรทราคาไปได้สี่นัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง สองจุดแปด ลูกครับเสียเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเท่านั้น แล้วก็ไมนซ์ครับห้านัดหลังก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันครับห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโบคุมไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้สี่นัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกแล้วก็เสียไป หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายแล้วก็ทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บสองรายแล้วก็มีติดโทษแบนไปอีกหนึ่งรายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเลเวอร์ครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ชาก้าวันนี้ก็จะลงเป็นตัวหลักอยู่แดนกลางส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็ยังเป็นพาทริกชิกเหมือนเดิมครับทางฝั่งของไมนซ์ครับวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ลีก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่แดนกลางครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเบอร์คาร์ดครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นก็จะเป็นพาทริกชิกครับที่ทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับพาทริกชิกมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเลเวอร์ก็ครองบอลไปมากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบไป เจ็ด ครั้งผ่านบอลไป ห้าร้อยแปดสิบห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของไมนซ์ครับครองบอลไปเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้งผ่านบอลไป สองร้อยห้าสิบห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับต่อไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเลเวอร์ครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดหลุดแพ้ให้กับทางฝั่งของไมนซ์ไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นแล้วก็ฟอร์มช่วงห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งห้านัดรวดครับแต่ถ้าเรามาดูจริงๆสิบนัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสิบนัดรวดครับก็ถือว่าฟอร์มช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็ฟอร์มของไมนซ์ก็ถือว่าทำได้ไม่แพ้กันเหมือนกันครับก็เก็บชัยชนะไปได้สี่นัดจากห้านัดแต่วันนี้ต้องเจองานหินครับที่จะบุกมาเยือนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นถึงถิ่นครับ ซึ่งฟอร์มของเลเวอร์ครับแปดนัดที่เล่นในถิ่นของตัวเองยิงไปมากถึงยี่สิบสองประตูครับ โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นน่าจะดับซ่าของไมนซ์ศูนย์ห้าไปได้ครับคาดว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านจะเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นครับ มากันที่คู่ที่สองครับเจ้าบ้านโฮลสไตน์คีนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ครับคีนลงเตะไปแล้วสิบหกนัดชนะสองเสมอสองแพ้สิบสอง ได้ยี่สิบเอ็ดเสียสี่สิบเอ็ดเก็บไปแล้วแปดแต้มรั้งอันดับสิบเจ็ดของลีก win rate อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอร์ทมุนด์ครับลงเตะไปสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้าได้สามสิบเสียยี่สิบห้าเก็บไปแล้วยี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับแปดของลีก win rate อยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คีนเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองนัดครับแล้วก็ไม่มีเสมอแล้วก็แพ้ไปหกนัดครับได้เพียงแค่เก้าประตูเท่านั้นแล้วก็เสียไปมากถึงยี่สิบประตูครับเก็บไปหกแต้มครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอร์ทมุนด์ครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสองแพ้สี่ได้แปดเสียสิบสี่เก็บไปแล้วห้าแต้มก็ win rate อยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่เจอกันมาสามครั้งก็เป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะไปได้สามนัดรวดครับแล้วก็ทางฝั่งของเจ้าบ้านไม่สามารถเก็บเรทราคาได้เลยจบสกอร์สูงไปทั้งสองนัด มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดแล้วก็แพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับไฟบวกกับ สาม ประตูต่อ สอง ครับ เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดแล้วก็จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลูก แล้วก็เสียไปมากถึง สองจุดสอง ลูกต่อเกมครับทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับ เสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเลเวอร์ไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลูก แล้วก็เสีย หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ รายครับ ของดอร์ทมุนด์วันนี้ก็ถือว่าอาการหนักพอสมควรครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ แปด ราย และก็มีติดโทษแบนไปอีก หนึ่ง รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านคีนจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นฟิลฮาเรสครับที่ทำไปแล้ว หก ประตูครับ ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ก็วันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ซาบิเซอร์ก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลางครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นกิรัสซี่ครับที่ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งดอร์ทมุนด์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นกิรัสซี่นั่นเอง มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับ เจ้าบ้านของคีนก็ครองบอลไปเพียงแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยิงไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งก็กรอบไป สี่ ครั้งผ่านบอลไป สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับครองบอลไปมากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบไป เก้า ครั้ง ผ่านบอลไป หกร้อยห้าสิบสี่ ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมา สาม นัดก็เป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งคีนครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดแล้วก็แพ้ไป สาม ดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะไปได้นัดเดียวครับเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สอง ฟอร์มของดอร์ทมุนด์ครับช่วงหลังก็มีแกว่งไปเหมือนกันครับเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับ วันนี้บุกไปเจอคีนในอันดับที่ สิบเจ็ด ครับซึ่งคีนก็เล่นในบ้าน แปด นัด เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง นัด แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัด ได้ เก้า ประตู และก็เสียไปมากถึง ยี่สิบ ประตูครับก็คาดว่าไม่น่าจะใช่ปัญหากับสำหรับดอร์ทมุนด์ครับ โทนี่มองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะงัดฟอร์มเก่งมาได้ครับแล้วคาดว่าน่าจะไปจบที่สกอร์ดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับไปที่เกาโชเซเรียอิตาลีกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านโคโมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานครับโคโมลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบเอ็ด เก็บไปแล้ว สิบเก้า แต้มรั้งอันดับ สิบหก ของลีก win rate อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มิลานลงเตะไปน้อยกว่า หนึ่ง นัดครับ สิบแปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ เจ็ด นัดเสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย สิบแปด เก็บไปแล้ว ยี่สิบแปด แต้มรั้งอันดับ แปด ของลีก win rate อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มของโคโมก็เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ สาม แพ้ สอง ได้ สิบสอง เสีย สิบสาม เก็บไปแล้ว สิบสอง แต้มกับ win rate อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มิลานเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนกับ แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สิบสอง เสีย สิบสอง เก็บไปแล้ว สิบเอ็ด แต้มกับ win rate อยู่ที่ สามสิบเเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวครับย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลยครับเป็นทางฝั่งของโคโม่พ่ายให้กับเอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็ว่าเก็บเรทราคาไปได้ครับแล้วก็จบสกอร์ต่ำไปครับคู่นี้มาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งโคโม่กันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอสองแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับลาซิโอถึงถิ่นครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้สามนัดจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่หนึ่งลูกแล้วก็เสีย หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมทางฝั่งของมิลานครับห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับกายารีไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่สองลูกต่อเกมแล้วก็เสีย ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมครับรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านโคโมมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เจ็ดรายครับแล้วก็มิลานมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโคโมจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นครูโตเน่ ทางฝั่งของมิลานครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างพูลิซิกครับวันนี้ก็จะยืนเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา หน้าเป้าวันนี้ก็ยังคงเป็นโมราต้าครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งมิลานก็จะเป็นพูลิซิกครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างมิลานครับต่อไปที่ครึ่งลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่ง จากสถิติที่เจอกันมาก็คงวัดอะไรกันไม่ได้ครับเพราะว่าย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบเอ็ด ครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านโคโมก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวส่วนทางฝั่งของมิลานครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็มีหลุดเสมอไปสองนัด จากฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับก็ถือว่าทางฝั่งเอซีมิลานทำผลงานได้ดีกว่าเพียงแค่เล็กน้อย วันนี้บุกมาเยือนโคโม่ครับไม่น่าจะใช่เรื่องงานง่ายสำหรับของทางฝั่งเอซีมิลานครับเพราะว่าโคโม่ครับแปดนัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอสามมีหลุดแพ้ไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นก็เมื่อได้เล่นในถิ่นของตัวเองได้สิบสองเสียสิบสาม ส่วนทางฝั่งของมิลานครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดได้สิบสองเสียสิบสองครับโทนี่มองว่าคู่นี้คงจะไปจบผลที่เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบ่งแต้มกันไปครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านโคโม่ครับวันนี้ มาต่อกันในคู่ที่สี่ครับอาตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสครับอาตาลันตาลงเตะไปแล้วสิบเก้านัดชนะสิบสามเสมอสามแพ้สาม ได้สี่สิบสามเสียยี่สิบเก็บไปแล้วสี่สิบสองแต้มรั้งอันดับสามของลีกวิเลจอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยูเวนตุสครับลงเตะไปสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสิบสองครับยังไม่แพ้ให้กับใครในลีกครับแต่ก็ไปหนักที่ผลเสมอซะมากกว่าครับได้สิบสามเสียสิบหกเก็บไปสามสิบสามแต้มรั้งอันดับห้าของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาตาลันตาเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดครับแล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นได้ยี่สิบห้าเสียสิบเอ็ดเก็บไปยี่สิบเอ็ดแต้มวิเลจสูงถึง แปดสิบ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยูเวนตุสเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับเก้านัดเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เสมอไปห้าครับก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเหมือนกันครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนได้สิบหกเสียเจ็ดเก็บไปสิบเจ็ดแต้มกับ win rate อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ครับสิบนัดหลังสุดที่เจอกันอาตาลันตาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็เสมอไปห้านัดแพ้ให้กับทางยูเวนตุสไปอยู่สี่นัดครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้สามนัดจบสกอร์สูงไปสี่นัดมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตากันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็หลุดแพ้ไปหนึ่งนัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมออูดิเนเซ่ถึงถิ่นครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้หนึ่งนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสาม ลูกเสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมทางฝั่งของยูเวนตุสครับห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็หลุดแพ้ไปนัดหนึ่งเหมือนกันครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับโตริโน่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสี่นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกเสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บก็มีบาดเจ็บกันไปฝั่งละห้ารายเหมือนกันครับมาดูคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตาจะมาในแผน สาม สี่ สาม สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีลูกแม่นครับปาสลิกแล้วก็เคทแลน ส่วนทางฝั่งยูเวนตุสครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้น่าจะเป็นกอนซาเลสครับที่จะได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนแทนที่ของทางฝั่งของวาราโฮวิชครับที่มีอาการป่วยอยู่ต้องรอดูอาการอีกทีนึงครับสำหรับวาราโฮวิช มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเจ้าบ้านอาตาลันตาก็ครองบอลไปมากถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งแต่ว่าไม่เข้ากรอบเลยสักครั้งก็ผ่านบอลไป ห้าร้อยยี่สิบสอง ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยูเว่ครับครองบอลไปอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งเข้ากรอบไป สอง ครั้งผ่านบอลไป สองร้อยสามสิบหก ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตาต่อไปที่ราคาปปครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของยูเวนตุสที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยครับส่วนใหญ่จะไปจบที่ผลเสมอกันซะมากกว่าครับคู่นี้และฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแพ้หนึ่งแล้วก็ทีมเยือนอย่างยูเว่เก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแพ้หนึ่งเหมือนกันครับ วันนี้อาตาลันตาก็จะได้เปรียบครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองเพราะว่าฟอร์มในถิ่นของตัวเองแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำประตูได้มากถึงยี่สิบห้าประตูกับเสียไปเพียงแค่สิบเอ็ดประตูเท่านั้น โทนี่มองว่าวันนี้ครับน่าจะไล่ต้อนยูเวนตุสได้ไม่ยากครับโทนี่คาดว่าทางฝั่งของอาตาลันตาน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็มองว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่อาตาลันตาเอาชนะไปในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตาครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมครับสามารถแอดมาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท บี วาย แปดสี่ ตัว อย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอท ไซน์ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัว มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ครับไปที่ฮอลแลนด์กันบ้างรายการดัตช์ครับระหว่างอาแซกอักมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับอักมาลงเตะไปแล้ว สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ ห้า ได้ สามสิบสาม เสีย สิบเก้า เก็บไปแล้ว สามสิบสาม แต้มรั้งอันดับ ห้า ของลีก win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อาแจกครับลงเตะไป สิบแปด นัดชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สอง ได้ สามสิบเก้า เสีย สิบเจ็ด เก็บไปแล้ว สี่สิบสอง แต้มรั้งอันดับ สอง ของลีก win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อักมาเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับ เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ สิบเก้า เสีย สิบ เก็บไป สิบหก แต้ม win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของอาแจกก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน เก้า นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดเสมอ สอง แพ้ สอง ได้ สิบเจ็ด เสีย สิบเอ็ด เก็บไป สิบเจ็ด แต้ม win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นทางฝ่ายของอักมาที่เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ให้กับอาแจกไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอาแจกไปได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เก็บเรทราคาไปได้อยู่ เจ็ด นัด แล้วก็ จบสกอร์สูงไป สอง นัดครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านอักมากันก่อนครับ เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ สอง นัดล่าสุด บุกไปเสมอกับไอโฮเฟนครับ สอง ประตูต่อ สอง เก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัด จบสกอร์สูงไป สี่ นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูก แล้วก็เสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม ทางฝั่งของอาแจกกับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะ อาร์ เค ซี วาวายไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัด จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูก เสีย หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บก็มีผู้เล่นบาดเจ็บกันไปฝั่งละ สาม รายครับ มาดูคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านอักมาจะมาในแผน สี่ สาม สาม สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีลาโดพารอต แล้วก็โปคู ทางฝั่งของอาแจกครับวันนี้จะมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม เฮนเดอร์สันวันนี้ก็จะเป็นกัปตันทีมครับก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลาง สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีไมก้ากอต บอบเบรแล้วก็เบิร์กฮุย มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับอามาครองบอลไปอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งเข้ากรอบไป สี่ ครั้งผ่านบอลไป สามร้อยเจ็ด ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อาแจกครองบอลไปเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งเข้ากรอบไป สาม ครั้งผ่านบอลไป สี่ร้อยหกสิบสาม ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอ ฝั่งทีมเยือนอาแจกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก จากสถิติที่เจอกันมาเขาก็เป็นทางฝั่งของอักมาที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับ แล้วฟอร์มห้านัดหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวเลยครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม นัด แล้วก็เสมอไป สอง เรียกได้ว่า ห้า นัดหลังนี้ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับ เช่นเดียวกับทางฝั่งของอาแจกครับ ห้า นัดหลังนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัด แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัด ถึงแม้ว่าอาแจกครับอันดับจะดีกว่าวันนี้บุกมาเยือนอักมาก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเพราะว่าสถิติที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของอักมาที่เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็หลุดเสมอให้กับอาแจกไปเพียงแค่นัดเดียวกับห้านัดหลังนี้อาแจกก็ยังไม่สามารถเอาชนะทางฝั่งอักมาได้เลยครับ โทนี่มองว่าวันนี้อักมาที่ได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอักมาครับ มาต่อกันที่คู่ที่หกครับยังอยู่ที่รายการฟุตบอลดัชครับระหว่างเจ้าบ้าน พี เอส วี ไฮโอเฟนครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือน Excelsior ทีมจากลีกสองของฮอลแลนด์ครับไฮโอเฟนครับลงเตะไปแล้วสิบแปดนัดชนะสิบห้าเสมอหนึ่งแพ้สองได้หกสิบเอ็ดเสียสิบห้าเก็บไปแล้วสี่สิบหกแต้มรั้งอันดับหนึ่งของลีก win rate อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Excelsior ครับลงเตะไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้สามได้สี่สิบเสียยี่สิบเก็บไปสี่สิบสองแต้มรั้งอันดับสองของลีก win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไฮโอเฟนครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองเก้านัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับที่ในถิ่นของตัวเองได้สามสิบสี่แล้วก็เสียไปเพียงแค่ห้าประตูเท่านั้นเก็บไปยี่สิบห้าแต้ม win rate ก็สูงถึง แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Excelsior ครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับสิบเอ็ดนัดเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอห้าแพ้สองได้สิบแปดเสียสิบสองเก็บไปสิบเจ็ดแต้ม win rate อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมาสิบนัดก็เป็นทางฝั่งของไฮโอเฟนครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งสิบนัดรวดครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะ Excelsior ถึงถิ่นครับสองประตูต่อศูนย์เก็บเรทราคาไปได้สี่นัดแล้วก็จบสกอร์สูงไปสี่นัดครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดไฮโอเฟนก็เปิดบ้านเสมอกับอักมาไปในสกอร์สองประตูต่อสองครับเก็บเรทราคาไปสองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยก็สูงถึง สามจุดห้า ลูกต่อเกมครับแล้วก็เสียเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเท่านั้นทางฝั่งของทีมเยือนครับห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะดอร์เดสไปได้ในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้หนึ่งนัดจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกแล้วก็ถือว่าเสียประตูค่อนข้างน้อยครับเป็นแค่ ศูนย์จุดสาม ลูกต่อเกมเท่านั้นรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านไฮเฟนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายครับทางฝั่งของทีมเยือนไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับแล้วครับการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านไฮเฟนครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง พูลิซิกวันนี้ก็จะยืนเป็นตัวรุกริมเส้นอยู่ฝั่งขวาครับทำไปแล้วหนึ่งประตูกับอีกสี่แอสซิสต์หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเดยองครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นกัปตันทีมด้วยครับ ทำไปแล้วเก้าประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ครับส่วนรายงานแผนการเล่นแล้วก็รายชื่อนักเตะของทางฝั่งทีมเยือนไม่มีรายงานเข้ามานะครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับไฮโอเฟนต่อไปที่สองลูกครึ่งควบสามค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สี่ลูกควบสี่ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของไฮโอเฟนที่เก็บชัยชนะได้หมดครับ ไม่เว้นโอกาสให้ทางฝั่งของ Excelsior ได้หายใจหายคอกันบ้างเลยครับสิบนัดเก็บชัยชนะไปได้สิบนัดรวด และฟอร์มห้านัดหลังนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็หลุดแพ้ไปสองนัดส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง Excelsior ครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามนัดจากห้านัดหลัง วันนี้ เอ็กเซลซิเออร์ ครับทีมอันดับสองจากลีกสองของฮอลแลนด์ต้องบุกมาเยือนทีมอันดับหนึ่งของลีกในประเทศ อย่าง พี เอส วี ไฮโอเฟนครับรับรองว่างานหนักแน่นอนครับ ไฮโอเฟนเมื่อเล่นในทีมของตัวเองเก้านัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดนัดก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับแล้วก็ยิงได้มากถึงสามสิบสี่ประตูเสียไปเพียงแค่ห้าประตูเท่านั้นครับโทนี่มองว่าวันนี้น่าจะมีการยิงกันไส้แตกเกิดขึ้นแน่นอนครับ โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของไฮโอเฟนเก็บชัยชนะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจุดอยู่ที่ไม่สี่ประตูต่อศูนย์ก็สี่ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน พี เอส วี ไฮโอเฟนครับ มาต่อกันที่คู่ที่เจ็ดครับไปที่ฝรั่งเศสกันบ้างรายการเฟรนช์ครับครับระหว่างเจ้าบ้านแรงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกครับแรงลงเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้เจ็ดได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบห้าเก็บไปแล้วยี่สิบแต้มรั้งอันดับสิบสองของลีกวิเลจอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โมนาโกครับลงเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้สี่ได้ยี่สิบแปดเสียสิบแปดเก็บไปแล้วสามสิบเอ็ดแต้มรั้งอันดับสามของลีกวิเลจอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แรงเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับเก้านัดเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสามแพ้สี่ได้สิบเอ็ดเสียสิบห้าเก็บไปเก้าแต้มวิเลจอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของโมนาโกครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับเสมอสองแพ้สองได้สิบสี่แล้วก็เสียไปเพียงแค่แปดประตูเท่านั้นเก็บไปสิบสี่แต้มวิเลจอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่สิบนัดหลังสุดครับ แรงเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอสี่แล้วก็แพ้ให้กับโมนาโกไปสามนัดครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอโมนาโกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเลทราคาไปแปดนัดแล้วก็จบสกอร์สูงไปห้านัดมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสองแล้วก็ แพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับนิสไปสี่ประตูต่อสองครับเก็บเลทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกเสีย หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมทางฝั่งของทีมเยือนครับโมนาโกเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอน้องถึงถิ่นครับสองประตูต่อสองครับไม่สามารถเก็บเลทราคาได้ครับแล้วก็จบสกอร์สูงไปสองนัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกเสีย หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านจะมาในแผน สี่ สาม สาม สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีเดียกิเต้ที่ยืนเป็นกองหน้าทำไปแล้วสี่ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ขนาบข้างไปโดยสองนักเตะจากแดนปาดิบครับนากามุระก็จะยืนเป็นตัวรุกอยู่ฝั่งซ้ายทำไปแล้วเจ็ดประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็อิโต้ที่ทำไปแล้วสี่ประตูกับอีกสามแอสซิสต์ ทางฝั่งของโมนาโกก็วันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เบนเซกีดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีครับวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้วห้าประตูกับอีกสามแอสซิสต์ เอมโบโลวันนี้ก็จะยืนเป็นหน้าเป้าครับทำไปแล้วสี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ครับมาดูที่ราคาต่อรองวันนี้ครับเปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างโมนาโกต่อไปที่ครึ่งลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสาม จากสถิติที่เจอกันมาก็แบ่งกันชนะกันไปคนละสามครั้งครับแล้วก็ไปจบที่ผลเสมอกันไปสี่ครั้ง ส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสองแพ้สองแล้วก็ทางฝั่งของทีมเยือนโมนาโกเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสองแพ้สองเช่นเดียวกัน ฟอร์มของโมนาโกครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน แปด นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดครับเสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านแรงครับเมื่อได้เล่นในถิ่นของตัวเอง เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สี่ นัด รายการบอลถ้วยแบบนี้โทนี่มองว่าทางฝั่งของโมนาโกไม่น่าจะปล่อยให้หลุดมือไปแน่นอนครับโทนี่มองว่าทางฝั่งของโมนาโกน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะได้ถึงถิ่นแรงครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนโมนาโกครับ มาปิดท้ายกันที่คู่ที่ แปด ครับโอลิมปิกมาร์เซยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิวครับมาร์เซยลงเตะไปแล้ว สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม ได้ สามสิบเก้า เสีย ยี่สิบ เก็บไปแล้ว สามสิบหก แต้มรั้งอันดับ สอง ของลีก win rate อยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลิวลงเตะไป สิบเจ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สอง ได้ ยี่สิบหก เสีย สิบหก เก็บไปแล้ว ยี่สิบเก้า แต้มรั้งอันดับ ห้า ของลีก win rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาร์เซยเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองก็ แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ สาม แพ้ สอง ได้ สิบสี่ เสีย สิบสอง เก็บไป สิบสอง แต้ม win rate อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลิวเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับ เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ได้ สิบสอง เสีย หก เก็บไปแล้ว สิบสี่ แต้ม win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่ครับมาร์เซย์เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดแล้วก็เสมอกันไป สี่ นัด แพ้ให้กับทางลิวไปอยู่ สี่ นัดครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับลิวไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับเก็บเรทราคาไปได้ สอง นัด จบสกอร์สูงไป สี่ นัดมาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านมาร์เซย์กันก่อนครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ ห้า นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดแล้วก็เสมอไป หนึ่ง ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับ ห้า นัดหลังนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะแรนถึงถิ่นได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสอง ลูกครับเสีย หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม ทางฝั่งของลิวครับ ห้า นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดแล้วก็เสมอไป สาม นัด นัดล่าสุดก็ บุกไปเสมอกับโอแซแบบทำอะไรกันไม่ได้ครับ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัด จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกเสีย หนึ่ง ลูกต่อเกม มาดูรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองฝั่งครับวันนี้ก็ถือว่าอาการหนักพอๆกันครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านมาร์เซย์มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ เจ็ด ราย แล้วก็ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างริวมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ หก รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ฮอยเบิร์กก็จะยืนเป็นตัวหลักอยู่แดนกลางครับคู่กลางรุกวันนี้ก็จะเป็นราบิโอยืนคู่กับเมสันกรีนวูดกับนาเปาวันนี้ก็จะเป็นโมเปส่วนทางฝั่งของริวก็วันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง บัวดีวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับส่วนหน้าเป้านี่ก็จะเป็นเดวิดครับที่ทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับมาดูที่ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านมาเซยต่อไปที่ราคาปอปอค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง จากสถิติที่เจอกันมาก่อนหน้านั้นครับทางฝั่งของริวเก็บชัยชนะได้มากกว่า แต่ถ้ามาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งมาร์เซย์ครับก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดเสมอไป หนึ่ง นัดก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับส่วนทางฝั่งของริวห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไป สอง นัดแล้วก็เสมอไป สาม ถือว่าริววันนี้ต้องเจองานหนักแน่นอนครับที่ต้องบุกมาเจอทีมฟอร์มร้อนแรงอย่างมาร์เซย์ โทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้านมาร์เซย์ครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แล้วคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านมาร์เซย์ครับวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แปด คู่ในค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมหรือว่านอกเหนือจาก แปด คู่นี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ เอส ไอ บี วาย ครับ แปดสี่ ตัวครับ อย่าลืมตัว เอส ไอ นำหน้ากันด้วยนะครับ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวครับก่อนจากกันก็ขอหนึ่งไลค์หรือว่าหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโทนี่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ